ครับมันผ่อนคลายดีครับ
ครับ
เมื่อยอะไร
อ๋อ
ครับ
One, two, three, four.
เรามาที่ กันตังก็ ก็ได้ความรู้หรือได้เห็น เห็นแบบอะไรอะ ต้นสตอต้นสตอแล้วก็สอง
บ้านนก
บ้านนกนางแอ่นใช่
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนควนทองศรีทางหลวงชนบทตรังสองพันเก้าสิบ
มันจะเป็นตึกครับเป็นตึก เหมือนกับอะไรนะ อพาร์ตเมนต์ปะ แต่แต่สีเขาจะไม่ทา
อืม
มันก็เป็นตึกสูงๆนะแล้วก็เจาะรูเล็กๆเล็กๆไว้ให้ นกนกนางแอ่นบินเข้าออกได้ ก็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 แปลกตาดีนะครับ ครั้งหนึ่ง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนควนทองศรี
ครั้งหนึ่ง
ทางหลวงชนบทตรัง สองพันเก้าสิบ
ไป
ไปบ่อน้ำร้อน
บ่อน้ำร้อนกัน อากาศก็ร้อนอยู่แล้วนะ
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทตรังสองพันเก้าสิบ
แต่เราก็จะไป ไอ้นี่อีกทีหนึ่ง ไปบ่อน้ำร้อน เนี่ยครับบ้านนก ตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็ใช่ เนี่ยครับบ้านนกนางแอ่น
บ้านที่เจาะรูอ่ะที่เจาะรูอ่ะนกหมดเลย
เนี่ยเนี่ยใช่ใช่ นี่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 
นี่บ้านนก
บ้านนกนางแอ่นเอาดูดู
เฮ้ยเดี๋ยวก็ลง
เนี่ยครับ
มันถึงมอง
เห็นปะนี่แหละบ้านนกนางแอ่น
ทำตึกไว้แล้วก็ให้นก ให้นกบินเข้ามาเองเหรอ
เออใช่ใช่
เปิดเพลงเรียกนก
อ่าบางตัวเขาก็ซื้อกันซื้อซื้ออยู่ เออมันมันมันเป็นบ้านพักต่างอากาศของนกนางแอ่นครับเนี่ย ไม่แต่ตัวรวยๆแหละ ซื้อซื้อไว้อยู่น่ะน่ะมานะ ช่วงนี้ นายกเขาเปิดประเทศแล้วมันก็บินเข้ามามาอยู่แถวๆนี้แหละ นี่เราอยู่ที่ อุทยานบ่อน้ำร้อนกันตังครับ ถึงแล้ว ร้อนปะ คนน้อยมากเลยนะครับ คนน้อยมากเลย ไอ้นะครับ
มือค่ะ ก็จะมีอุณหภูมิ
อ๋อ
หกสิบเก้าองศาค่ะ
น้ำมันร้อนนี่เพราะว่ามัน
ข้อห้ามบ่อที่ตกนะคะห้ามจะทาห้ามเด็ด
ไม่ได้ตากแดดนะ ปกติมันก็ร้อน
ห้ามต้องผ่านที่ชนิดค่ะจะทำให้น้ำสกปรกเด็กจะให้
มาตอนเย็นก็ร้อน
ไม่รู้ว่าเด็กเขาพูดอะไรนะ
กำหนดจะได้ค่ะ
พูดไวมาก <laughs> น้ำร้อนนี่เพราะว่าตากแดดมันเนี่ย ฮะ
มันมันร้อนอยู่ตั้งนานแล้วค่ะ
มันร้อนอยู่แล้ว
โอ้ยแดดก็ร้อน
ส่วนสะพานด้านซ้ายมือนี้นะคะเส้นทางสู่ธรรมชาติค่ะ เป็นโออาซิสซึ่งเป็นต้นไม้ต่างๆ เช่น หม้อข้าวหม้อแกงลิงหัวเชี่ยวหัวลิงต้น
ไปแล้วนอนหัวห้องแล้วนะ
เอามีหม้อข้าวหม้อแกงด้วยเหรอ
น้ำและต้น นี่ค่ะ
ไหนอ่ะ
แล้วเขามีขายไหม
ไม่ค่ะ ที่นี่นะคะจะมีแตกต่างที่อื่นค่ะ เพราะมันไม่มีกินธรรมฐานค่ะ
มีอะไรนะ
ไม่มีกินธรรมฐาน
ไม่
นี่นะคะห้าร้อย
ไม่มีอะไรนะเธอ
อะ
ไม่มีกินเลย
ไม่มีกินคืออะไรอะหนู
ไม่มีกิน ไม่มีกินธรรมฐานค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
พี่ๆเขาสอน
ธรรมฐานคืออะไร
อ๋อกิน กินกินเหรอ
ใช่ค่ะ
กิน กรรมฐานเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อกรรมฐานกรรมฐาน
ค่ะ นี่นะคะเป็นห้าร้อยไร่ค่ะส่วนใหญ่เป็นป่าปูป่าปูเป็นน้ำท่วมขังอยู่ตลอด
อะไรได้
อุ้ยร้อนเหนื่อยเดินเหรอเดินไปไหนเนี่ยมีอะไรบ้างหรือเดินไปแบบนี้แหละ
เวลาค่ะ
เดินไปแล้วก็วนกลับมา
ไม่ค่ะไปวนด้านนู้นค่ะ
อ๋อ
ด้านนี้ไปทางที่เดิมค่ะ มันจะมีอยู่สองทางค่ะได้ทางนี้ไปค่ะ
นี่ไกด์ ไกด์ผู้ชำนาญทางเลย พูดก็ไวพูดก็เก่ง
ต้นตรงนี้นะคะเป็นต้นน้ำพุร้อนค่ะ
มันพูดร้อนเหรอ
ใช่ค่ะ ต้นน้ำพุร้อนค่ะ
เอาแล้วทำไมหญ้ามันไม่ตาย
ไม่ค่ะ มันอยู่ตั้งนานแล้วค่ะ
อ๋อ ไป ไปต่อ
ไปมีอะไรข้างบนเหรอบอกก่อน
มีจะมีหม้อข้าวหม้อแกงลิงหัวเชี่ยวหัวลิง
เอาไปดูดิ มา พี่ไป นี่ ไกด์เรา
ตรงนี้ก็มีหม้อข้าวหม้อแกงลิงเหมือนกันค่ะ
เป็นเด็กนักเรียน ไหนมันเป็นต้นแบบไหน
นั่นค่ะ
มันเป็นลูกๆอ่ะ
เป็นหม้อหม้อ
อ๋อ
เออเป็นหม้อ อ่ะ
อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว มาอยากได้หรือเปล่า
หรือว่าชมพู่น้ำหรือต้น
อันนี้อะไรนะชมพู่น้ำเหรอ
ชมพู่ป่าค่ะ ชมพู่น้ำหรือว่าต้นชมพู่น้ำเอ้ยชมพู่ป่าค่ะ
<laughs> อ๋อ เราพลาดเองอะไม่เอาร่มมา มีแบบใกล้ๆป่ะ ต้นนั้นเนี่ย
ต้นตรงนี้นะคะ เป็นต้นลูกกำค่ะ
มะพร้าวนี่ อะไรนะ
ต้นลูกกำค่ะ
ลูกปลา
ลูกปาล์มเหรอ
ลูกกำค่ะ
ลูกกำ
ละกำ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ ละกำ
แล้วไหนนี่มีลูกไหมยังไม่ถึงหน้ามัน
ไม่มีค่ะ มีค่ะ
นี่เหรอ
มีค่ะ
แล้วก็ โอ้ยมัน ลงไปชิมก็ไม่ได้นะ
โคนมันดูดค่ะ ถ้าลงไป
อ๋อเหรออืม
ใช่ค่ะ
เนี่ยไกด์เรามันเก่งจริงๆเลย นะ
ต้นตรงนี้นะคะเป็นต้นหัวแมลงวันค่ะ
ก็ว่าเสียงเด็กที่ไหนวะ
อะไรนะ
หัวแมลงวันค่ะ
ต้นถั่วแมลงวัน
หัว
ต้นหัวแมลงวัน
อ๋อต้นหัวแมลงวัน แล้วตัวมันอยู่ไหนอะหนู
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี
ต้น
มีแต่หัว นี่ว่าน้ำร้อนหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ต้นตรงนี้นะคะ เป็นต้นไก่ปลาค่ะ นี่ค่ะ ต้นไก่ปลาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
กินได้ปะ
กินไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ที่บ้านเราก็มีไม่ใช่เหรอ
ต้นตรงนี้ก็คือต้นมะขามเมืองลิงเหมือนกันค่ะ
ไม่รู้ นี่ไง
นี่ไง
พ่อข้าวมังใหญ่
อ๋อมันมันโดนแดดร้อน
นี่นี่นี่
นี่ค่ะจะมีโม่โม่ใหญ่ด้วยค่ะตรง
โอ้นี่หม้อใหญ่ นี่
ต้นตรงนี้นะคะ เป็นต้นหนมอีค่ะแต่ว่ามันไม่มีลูกค่ะ
อืมอืมอืม
ทางค่ะ
เนี่ยนั่งนั่งตรงนี้ได้ไหมแล้วก็เอาขาจุ่ม
นั่งได้ค่ะคุณนะคะต้องอยู่นิ่งๆนะคะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไปอยู่นิ่งๆมันร้อนค่ะ
ฮะอะไรนะ
ถ้าไปอยู่นิ่งๆมันร้อนค่ะ
ถ้าไม่อยู่นิ่งๆมันจะร้อน
อ๋อเหรอ เพราะอะไรอ่ะแต่ถ้าโดนแบบแกว่งไปแกว่งมานี่มันมันร้อนเหรอ
ใช่ค่ะถ้าชินแล้วก็ทีนี้ก็อยู่ได้ค่ะ
อ่ามันต้องรอให้
คุณน้าคะได้ไม่มีแล้วหนูกับตัวกับคนได้ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเหรอ นี่เราก็นั่งได้เลยป่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยเออลองเอาขาจุ่มไปดิอุ้ยน้ำมันก็ค่อยดีอ่ะ
เอาเถอะ ร้อนเลยเหรอเนี่ย
ลองดูดิ ร้อนมาล่ะ
เฮ้ย
ร้อนเป็นน้ำร้อนแต่ต้องแบบให้อยู่อุ่นอยู่นานๆถึงจะอุ่น
ร้อนอ่ะ โอ้ร้อนเถอะ
ร้อนเดี๋ยวอยู่ไปนานๆมันก็ไม่ร้อนอ่ะถือ
เออ โอ้น้ำร้อนแล้วเนี่ย พอดีเลยอ่ะ
ไม่ใช่ร้อนเพราะแดดนะ
เออ
ปกติมันร้อนอยู่แล้ว
เธอนั่งดิเธอ นี่ครับเมื่อกี้น้องที่ที่ที่เขานำเที่ยวเขาบอกว่า ให้เราอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วมันจะไม่ร้อน แต่แต่ถ้าเราแกว่งไปมาหรือโดนใหม่ๆอ่ะมันจะร้อนถ้านิ่งไปอ่ะ
เนี่ยร้อน
มันไม่ร้อน ระวังตอนได้ระวังโทรศัพท์
เอ้ยร้อนว่ะ
นี่ครับลงลงไป
ด้านล่างอุ่นนะครับ
ครับ โอ้โอ้ ขยับตีนแล้วก็
ร้อนร้อนนะ
มันรู้สึก รู้สึกหนักๆเบาๆยังไงไม่รู้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แล้วลุงก็อยู่แถวๆนี้ป่ะครับหรืออยู่ไกลเนี่ย
อ๋ออยู่ไปสิบกว่ากิโลครับ
อ๋อครับ แล้วก็ มาบ่อยป่ะครับ
ผมมาเกือบจะทุกวันแล้วครับ
อ๋อมาแช่แบบนี้ครับอ๋อดีนะ
ครับ ครับมันผ่อนคลายดีครับปวดเมื่อยอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ
เออเขาแบบพวกปวดเมื่อยอ่ะแล้วเขาจะมา
ครับ
ฮะ
แช่
อืม นี่ครับ หาที่ใหม่ก่อน
มะมาแช่เป็นชั่วโมงชั่วโมง
เออเดี๋ยวพาม้ามาดีกว่ามั้ง
ละเตากัน
เมื่อกี้พี่อยู่อยู่นานแล้วน่ะ
ไปรดน้ำเย็นก่อนก็ได้อะ
โอ้ย
ที่กอก
ไม่ก็
กันแรกกันต้องไปนะ
เออไม่ดีขึ้น
ลงไปเลย
โอ้ยกลัวโดนท้อง
อยู่ไว้นิ่งเลยลงไปอยู่ที่ดินแล้วยืนให้นิ่งเลย
โอ้
เราก็อยากคิดว่ามันร้อนไง แค่เราทำใจ
เฮ้ยผมไม่ มาเอาอีกรอบนึงนะ
อยู่ไว้นิ่งเลย
เออ
อยู่ไว้นิ่งเดี๋ยวก็
ก็นับหนึ่งไปถึงสิบสิบแล้วก็ดมจำ นำหัวสักครั้งแล้วกลับมาข้างหลังก็สบายแล้ว
อยู่ไว้อยู่ไว้นิ่งเลย ถ้าเราห่วยนะมันมันร้อนนะจะชุ่นไปชุ่นมามันร้อน
ถ้าเราขยับขยื่นตัว
มีความแปลกนะพี่มีความ
ขึ้น
สามครั้ง
ขึ้นเลยเดี๋ยวพอแล้วนานนานไหม